สวัสดีวันพ่อจ้าทุกคนวันนี้ก็เป็นเวลาแปดนาฬิกาก็พามาดูความเจริญเติบโตของผักสลัดอีกแล้ว อันนี้ก็เป็นผักสลัดกรีนโอ๊กนี่จ้ะ ผักสลัดกรีนโอ๊กสวยๆนี่จ้ะประมาณนี้เลยนี่ น้องก็จะ นี่พุ่มสวยๆประมาณนี้เลย ผักสลัดกรีนโอ๊กของเราอันนี้ก็ จะเก็บเกี่ยวได้วันที่เจ็ดแล้วนี่จ้า สวยๆทั้งนั้นเลยนี่ สลัดกรีนโอ๊กของเราตรงนี้ พุ่มสวยๆนี่จ้ะกรีนโอ๊ก ก็จะพามาดูความเจริญเติบโตของผักสลัดทางสวนของเรา นี่จ้ะ ส่วนทางนี้ก็จะเป็นกรีนโอ๊กแต่จะรุ่นรองลงมาเหมือนกัน อันนี้ก็กำลัง ใหญ่ก็จะได้ประมาณ นี้ อันนี้ก็จะเก็บเกี่ยวได้วันที่สิบสี่ น้องก็จะโตไล่ๆกันเข้ามาเลยนี่จ้ะ ประมาณนี้เลยนี่ ประมาณนี้เลยจ้านี่ โซนนี้ก็จะเอาลง กรีนโอ๊กทั้งหมด นี่จ้ะใบก็จะ เด้งๆฟูๆแบบนี้ก็ อันนี้ก็จะเก็บเกี่ยวได้ประมาณวันที่สิบสี่นี่จ้ะสิบสี่ธันวาของเรา วันนี้บรรยากาศก็ เหมือนฝนจะตกครึ้มฟ้าครึ้มฝนอีกแล้วเดี๋ยวก็หนาวเดี๋ยวก็ฝนนี่จ้ะ ก็ จะประมาณนี้เลย นี่ นี่ใบเด้งๆฟูๆของเราก็จะประมาณนี้เลยกรีนโอ๊กของเรานี่จ้ะ สลัดกรีนโอ๊กของเราโต๊ะนี้นี่ โต๊ะนี้ของเรา ส่วนโต๊ะนี้ก็จะเป็นผักสลัด เรดโอ๊ก นี่จ้ะ เรดโอ๊กก็ นี่ต้นสวยๆ พุ่มใหญ่ๆแบบนี้เลยนี่จ้ะ นี่ก็จะประมาณนี้เลย นี่ ใหญ่ๆสวยๆแบบนี้เลยนี่ นี่จ้า นี่ ก็จะประมาณนี้เลยจ้ะเรดโอ๊กของเราก็ก็ใบเด้งๆสวยๆประมาณนี้เลยนี่ นี่ เรดโอ๊กทางสวนของเราจะไม่มีขมนะ ไม่มีขม จ้ะ ผักสลัดเรดโอ๊กจะเป็นผักสลัดที่ที่ มีรสขมนิดหน่อยนี่จ้ะ แต่ทางเราทางสวนของเราไม่มีขมจ้ะ ก็จะประมาณนี้เลยรุ่นนี้ก็จะเป็นรุ่นเดียวกันกับเมื่อกี้ก็จะเก็บเกี่ยวได้วันที่เจ็ดนี่ ก็ เก็บเกี่ยวได้วันที่เจ็ดเลยนี่จ้ะประมาณนี้ ส่วนโต๊ะนี้ก็จะเป็น เรดโอ๊กอีกเช่นเคยนี่ เรดโอ๊กอันนี้ก็ นี่ Red Oak อันนี้ก็จะเก็บเกี่ยวได้วันที่สิบสี่นี่ อันนี้ก็เป็น Green Oak นี่จ้ะ ส่วนด้านนู้นก็จะเป็น Red Oak อีกเหมือนกันนี่ วันนี้ก็จะพามาดูสวนเช้าๆ วันนี้ก็อากาศ ก็ครึ้มฟ้าครึ้มฝนเหมือนฝนจะตกอีกแล้วนี่ เดี๋ยวก็หนาว เดี๋ยวก็ฝนนี่จ้ะ ส่วนต้นนี้ก็จะเป็น Green Cos กับ Mini Cos นี่ Green Cos กับ Mini Cos ก็จะ มีความแตกต่างตรงที่ Green Cos จะต้นใหญ่ Mini Cos จะต้นเล็ก แต่มีรสชาติกรอบหวานเหมือนกันนี่ ก็จะประมาณนี้เลยจ้ะนี่ ก็ จะประมาณนี้เลยบรรยากาศในสวนของเรานี่ จะประมาณนี้เลยจ้ะนี่ คอสในสวนของเราก็ น้องก็จะ ทยอยโตขึ้นมาเรื่อยๆ ส่วนด้านนี้ก็จะเป็นฟิลเล่นี่จ้ะฟิลเล่น้องจะ โตช้าอายุการเก็บเกี่ยวก็ประมาณห้าสิบวันนี่จ้ะ ห้าสิบวัน ส่วนตัวนี้ก็จะเป็น Green Cos แล้วก็ Green Oak นี่ใบฟูๆเด้งๆก็ประมาณนี้เลยทางนี้ส่วนต้นนี้ก็ไม่ค่อยได้แดดเท่าไหร่น้องก็จะทรงไม่ค่อยสวยเท่าไหร่ นี่จ้ะ Green Oak ของเรานี่ก็จะประมาณนี้เลยนี่ จะทรงไม่ค่อยสวย ก็ จะพามาดูบรรยากาศในสวนเช้าๆก็จะพามาอัปเดต ความเจริญเติบโตของน้อง ให้ดูทุกๆวัน วันนี้ก็พามาดูสวนบรรยากาศเช้าๆบรรยากาศครึ้มฟ้าครึ้มฝนแบบนี้ ก็คลิปนี้ก็ฝากกดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจให้ด้วยจ้า